ไส้นี่คือไส้600 บาทแม่นบ่ค่ะตัวละ 600แม่นบ่ค่ะ
แม่น 600 บาท
อุ้ยน่ารักมากเลย
ต่อต้นตาลฟาร์ม มันเป็นชื่อของลูกแต่ว่าพ่อเป็นผู้เลี้ยงนะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องผักบุ้ง Channel เหมือนเดิมนะคะมื้อนี้ผักบุ้งสิพามาเบิงหมูป่านะคะ เป็นหมูป่าของคุณพ่อพุทธาสามหาไทย ซึ่งเป็น พ่อปู่ของผักบุ้งเองเด้อค่ะ เป็นพ่อของพี่ตาลนะคะ พ่อทักทายพี่น้องเฮาแหน่จ้า
สวัสดีครับ
พ่อเริ่มแรกพ่อคือได้เลี้ยงหมูจ้า
ก็เคยแต่ก่อนก็เคยเลี้ยงอยู่ดอกแต่ก่อนมันเลี้ยงอยู่ในบ้านมันก็สถานที่มันก็แออัดแน่ทั้งการมีปัญหาหลายก็เลย พอดีเลยออกมาอยู่ย้ายออกมาอยู่หน้าแล้วคิดว่าอยากเลี้ยงอีกนะมันก็ดีอยู่ อยู่หน้าพื้นที่มันก็กว้างแน่ก็เลี้ยงได้เรื่องหมูนี่ได้หัวใจก็รักหมูนะ ตอนแรกมีอยู่3แม่ มี3แม่ตัวผู้ตัวนึงมันก็ค่อยขยายไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ แม่พันธุ์ก็มีอยู่10แม่น่ะแม่ใหญ่มันน่ะ ตัวน้อยลูกมันก็อยู่15ตัว เพิ่งยาล้มแล้วก็มี อยากไปจะเป็นแม่พันธุ์มันหาตัวนี่ ว่าตอนนี้คือสะสมแม่พันธุ์ไว้หลายๆจักหน่อย แม่ใหญ่ก็มีอยู่10แม่
อ๋อ อันนี้
นี่ว่าจะได้เพิ่ม
อันนี้พ่อแยกไว้สำหรับเป็นแม่พันธุ์แม่นบ่
แม่นแม่พันธุ์ อยู่ข้างในก็แม่น
หมูนี่หมูพันธุ์หยังนี่พ่อ
เขาเจ้าว่าหมูป่าซั่นหมูป่า สายพันธุ์หมูป่าก็สิบ่ร่อยปานใดดอกว่าเบิ่งทรงมัน เพื่อนมันเหมยซ่านตัวนั้นตัวข้างในน่ะ
อ๋อข้างในนั่นเป็นพันธุ์เหมยซ่านบ่ค่ะ
พันธุ์เหมยซ่าน
เหมยซ่านมีจักโตค่ะพ่อ
มีอยู่2ตัวตัวนึงตัวน้อยอยู่นี่ตัวแม่ใหญ่มันอยู่ข้างใน ใกล้สิออกกันละท้องใหญ่แล้ว
อ๋อ
ว่าบ่ลองเบิ่งหลายๆสายพันธุ์เบิ่งนะเลี้ยงใส่กันเบิ่งมันเป็นจังได ที่มือพอดีเอาออกมา
หมูชุดนี้อายุเท่าใดพ่อ
เดือนหนึ่งกับ4มื้อ
แม่เดียวกันเลยบ่จ้ะนี่
มันสิมีอันคนละแม่แม่มีอยู่ตัวหนึ่งนี่มันแก้มหมูมา แม่นึงมีอยู่8ไว้โดนแม่มันจ่อยแล้วออกมาจากแม่มันเอามาคุ้นออกไป
โดนปานใดเราจั่งแยกคอกนี่ค่ะพ่อ
ที่แยกคอกออกจากแม่มันมาก็คือเดือนหนึ่งกับ4มื้อแยกออกมานี่ ออกมามื้อนี้เลยร้อนๆอยู่เลย <laughs> อันนี้ก็ไปเบิ่งคอกหมูใหญ่ตัวบัดนี้หมูน้อยก็บ่เข้าเบิ่งเขาเด้
ไปไปเบิ่งคอกหมูใหญ่ป่ะพ่อพาไปเลยจ้ะ
หมูใหญ่
ก็จะเสียงดังนิดนึงนะคะเพราะว่า พี่ตาลเพิ่นนั่น เพิ่นไถหม้องที่สิ เฮ็ดการเกษตรอีกค่ะ
นี่คอกหนู
อ๋อทางนี้เป็นคอกหนูเด้อค่ะ
คอกหนูหนูคุกหนูหน้าเฮานั่นน่ะหนูคุกน่ะ เลี้ยงหนูพร้อม เลี้ยงหมูพร้อม
เลี้ยงทั้งหมูทั้งหนูเด้อค่ะ
อันนี้ก็เริ่มแม่นหมูไปซ่านตัวนี้เนี่ยใกล้ท้องใกล้สิออกแล้วนี่
อ๋อ
อีกบ่โดนก็ออก
เหมยซ่านว่าติค่ะพ่อ
แม่นแม่น
ท้องจักเดือนค่ะ
ท้องอยู่4 เดือนนี่ละ4 เดือน เดือนกับท้องคือกันตัวนี้กับท้องคือกันตัวฝากกันไปน่ะ
อ๋อ อ๋อท้องสามแม่เลยบ่ค่ะ
พากันไปน่ะ ท้องสามแม่ต้นนี่สามแม่
อ๋อ สะออนค่ะ
ท้องใกล้สิโยนแล้วตัวนี้ <laughs> แล้วรอลุ้นโยนสิออกมือใดนะ
โดยปกติแล้วนี่ออกแม่หนึ่งออกลูกจักโตค่ะพ่อ
ถ้าแม่ไม่ก็บ่หลายดอก5 ตัว6 ตัวถ้าแม่เก่าก็8 ตัว9 ตัวไปจังซี่ล่ะก็ยังบ่ได้ถึง10จำเพิ่นดอกตารอเบิ่งแม่นี่ล่ะแม่นี่สงสัยอยู่เพราะว่าท้องมันใหญ่แฮงนี่
โอ้
อ่า
ท้องใหญ่มากเลย
<laughs> ว่าน่ะเบิ่งท้องมัน
พ่อใส่หยังเป็นอาหารของหมูนี่จ้ะ
ห้ำ ใส่ห้ำลงสีหน่อยเฮานี่ล่ะใส่ห้ำแหน่กับบักฮุ่งสุกแหน่ กับ เศษอาหารจังซี่ล่ะให้มันกินอัน ซุมมันอาหารหลักก็คือห้ำนี่ล่ะ
อืม
กินห้ำ
ห้ำกับห้ำเราเองเนาะพ่อ
ห้ำเฮาเอง
วัตถุดิบแล้วก็ อาหารมันแทบจะบ่ได้ซื้อเลยแม่นบ่ค่ะ
แทบสิบ่ได้ซื้อพุ่นล่ะ
อันนี้เป็นคอกหมูป่าเด้อค่ะ
ถ้าอาหารพื้นบ้านเฮาเบิดหาเองเบิด
คือแบบเป็นครอบครัวที่ เศรษฐกิจพอเพียงอีหลีค่ะ
คอกก็ยังบ่ถาวรอีหยังดอกเฮ็ดไปซ้ำได้อันใหม่นะอันใหม่ก็วางแผนไว้อยู่นี่ข้าง
ค่ะ
นอกนี่เห็นแต่เสาสักลากอยู่นี่
คอกก็เฮ็ดเองเนาะค่ะพ่อ
<laughs> เฮ็ดเองเบิด พอเฮ็ดไปมือเล็กมือน้อยจังซี่นะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งเทียละโตเนาะเพราะว่ามันเฮ็ดล็อกเป็นล็อกไว้นะ ล็อกไว้เบิ่งเทียละโต คอกก็อยากทึบจักหน่อย เนี่ยแม่นี่เอกอ่ะแม่กับท้องเอาละนี่
ตัวนี้ชื่อว่าจั่งใดคะพ่อ
ห่วยอีนี่มัน พอจำชื่อไว้แล้วเขารู้ยังใหญ่นวลแล้วตั้งชื่อนี่พอก็บ่รู้นะ
อ๋อคนตั้งชื่อบ่อยู่แม่นบ่
ตั้งชื่อว่าอยู่แต่คนเลี้ยงอยู่นี่ <laughs> นี่แหละจังซี่ล่ะ วันนี้ก็เอาลูกมันออกมันดักจอยเนี่ยอยู่นี่มันเพราะว่าลูกมันดูดนมหลายก็เลยเอาลูกมันออกแล้วล่ะมันกำลังกระสิฟื้นโตขึ้นมานี่
อ๋อหมูแม่ลูกอ่อนแม่นบ่จ้ะนี่
หมูแม่ลูกอ่อน ลูกมันออกแล้ว นี่ซุ่มนี่ก็ประทับอยู่นี่เอาคอก เนี่ย
อันนี้คอกผสมแม่นบ่ค่ะ
ผสมได้เวลาหิ้งวันได้อันง่ายมันอีก
อ๋อ
วันได้ง่ายก็ง่ายง่ายไปคอกทัดกันไปนั่นละแต่วันได้ง่าย ขังใช้กันไว้นี่ก่อนแล้ว
มีชื่อบ่ค่ะพ่อนี่
ว่าบ่พอบ่ได้ตั้งชื่อกันแบบ
บ่ได้ตั้งชื่อเนาะ
<laughs> เอ้นี่ล่ะมีเทึกตัวเดียวนี่ล่ะขี้ดื้อนี่ล่ะนี่เทึก
อ๋ออันนี้เป็นพ่อพันธุ์เลยแม่นบ่พ่อ
ตัวบ่ใหญ่พอพันธุ์ พอพันธุ์หมูส่วนมากมีแต่หมูอันแม่ใหม่หมูแม่เก่าก็มีอยู่บ่กี่ตัวหรอกแต่หมูแม่ใหม่อยู่ คือกำลังสะสมนะกำลังสะสมแม่พันธุ์อยู่ นี่ก็จอยแห้งเนี่ยลูกออกนี่ หมูแม่ใหม่ลูกออก
อันนี้ก็แม่ลูกอ่อนคือกันแม่นบ่ค่ะ
แม่ลูกอ่อนลูกออกไปแล้ว พวก เขาเจ้ามาเอาแล้วพวกฟาร์มใหญ่เขาเจ้า อันนี้ก็ แม่นี่เพิ่งเอาลูกออกมื้อนี้แหละนี่ เพิ่งลูกออกมื้อนี้
อ๋อเพิ่งหย่านมมื้อนี้แม่นบ่พ่อ
แม่นใจว่ามื้อนี้ที่เอาไปขังไว้ทั้งนั้นล่ะนี่
อ๋อ
แม่มันจอยแห้งคันบ่ออกง่ายมันจอยมันดูดนมหลายลูกมันหลายตัว
ตัวนี้มีชื่อบ่ค่ะพ่อ
อีคำแก้วตัวนี้
อ๋อนี่บ่คำแก้ว
นี่
อันนี้คือนางเอกของฟาร์มนะคะ
เพราะว่าเอามากวนหมูแม่นี่ให้ลูกดี
อุ๊ย <laughs> ก็เป็นตาย้านแท้คำแก้วคือนางทำสถิติคลอดลูก9ตัวนะคะ
มันเป็น หมูป่าเฮ็ดคอกสูงเฮ็ดคอกนั่นก็ย่ามันโดดออกนะ
คำแก้ว
คันออกไปแล้วคือบ่ได้คืนเด้นี่ เฮ็ดคอกสูงๆไว้
คำแก้วนี่คือนางเอกของฟาร์มใช่ไหมคะพ่อ
แม่น
นางเอกของฟาร์มเลยค่ะ
ให้ลูกดีลูกงามตัวเพิ่นนี่ แต่ว่า
ลูกดีลูกงามลูกดก
ซุ่มหลายๆมันจะลูกมันเบิดหุ่นแรกหุ่นสองคือ
อ๋อ
เป็นลูกของตัวนี้เบิด คือบอกตัวอื่นแล้วแต่ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์อย่างเดียวขยายพันธุ์อย่างเดียว
อ๋อแม่พันธุ์หลักเลยคือคำแก้วแม่นบ่ค่ะ
แม่ รักมัน นี่ก็คอกนี้อีก นี่ก็ลูกไงมันลูกหุ่นสองมันนี่
อันนี้ก็ลูกคำแก้วบ่เนี่ย
สอง แม่ลูกของแก้วเบิดเบิ่งมันคล้ายๆกับแม่มันน่ะลักษณะมัน นี่ล่ะ นี่ก็เพิ่งเอาลูกออกเด้นี่เอาลูกออกว่างนึงหั่นน่ะ
ป๊าด มีหลายแม่ตัวนี้แม่พ่อ
10แม่ มี10แม่มีพ่อพันธุ์ตัวนึง นี่แม่สุดท้ายนี่สุดท้ายแม่นี่กำลังทับติดแล้วล่ะนี่เพิ่งทับติดใหม่ๆนี่
อ๋อ อันนี้ท้องแล้วแม่นบ่ค่ะเนี่ย
แม่นท้องมันอ่อนล่ะ
ท้องอ่อนๆอีกจักเดือนคลอดเนี่ยพ่อ
ประมาณจัก3 เดือนนี่ล่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามัน4 เดือน3 เดือนนี่ล่ะ
รายได้ดีบ่คะพ่อสำหรับการเลี้ยงหมูป่า
ไม่ว่าเพิ่นหมูป่านี่ ใหญ่นำบ่ทันวะ ว่าแต่ว่าขายนี่เพิ่นมาถามเรื่องที่ก็โทรมาก่อนเลย บางทีจักเพิ่นมาแต่ไสแหน่นะเพิ่นรู้จักเฮาได้จังใดบุนี่ว่าจะมีหมูป่าเพิ่นก็มาถามก็
อ๋อ
มาเพิ่นก็เอาไปจังซี่นะ
อ๋อ
เบิ่งว่าลูกใหญ่นำบ่ทันเขาเจ้าเอาไปเบิด
ก็คือว่าหมูเนี่ยใหญ่นำบ่ทันลูกค้าว่าซั่นเถาะพ่อ
แม่น แม่นใหญ่นำบ่ทันลูกค้า แต่ซุ่มที่ขังไว้เฮ็ดให้เห็นอยู่นั่นก็คือเฮ็ดแม่พันธุ์เด้ซุ่มน้อยๆก็ได้เพราะว่าสิ
อ๋อ
เก็บไว้หลายๆเติบอยู่เพราะว่าห้ำก็มีพอได้กินอยู่นะ
ค่ะ อันนี้คือพื้นที่สำหรับเฮ็ดคอกใหม่แม่นบ่ค่ะ
แม่น ลังเทเสาแล้วเทเสาใกล้สิแล้วแล้วล่ะ
เสานี่พ่อก็เทเองแม่นบ่จ้า
เทเองเสาเทเองเทคนเดียวเลย
เทผู้เดียวเองเลยแม่นบ่จ้า อ๋อเสาที่
สร้างอยู่นี่กรรมกรก็อยู่นี่ล่ะ
เห็นอยู่นี่คือเทเองนะคะ เป็นเสาที่เฮ็ดบล็อกบ่พ่อเฮ็ดบล็อกแล้วก็เทเอาปูนเทใส่บ่
แม่น เอ อแม่น
อืม
บัดนี้ก็สิคิดว่าสิเทคานใหญ่ๆไว้นี่นะอ้อมมันแล้วจังค่อยสิเอาตะข่ายมาต่อข้างบนจังซี่นะ
อ๋อ
พอได้ปล่อยหมูน้อยซั่นดอก
มีความสุขบ่คะพ่อสำหรับการเลี้ยงหมูป่านี่
โอ้มีความสุขตัวอยู่กับหมูกับ หนูกับเป็ดกับไก่กับงัวนี่สบายเลยอยู่ทงอยู่ <laughs> อยู่คอกหมูนี่สบายเลย มันดีนะมันห่างไกลจากโควิดนะอยู่จังซี่นะมันเป็นธรรมชาติดีๆนะ เริ่มตักให้มันแล้ว กินดีได้เพิ่นนี่
เกียร์มือละจักเทื่อนี่พ่อ
มื้อละสองเที่ย เช้ากับมื้อแลง ลูกนี่ว่าจะออกมามีคนจองรถ <laughs> เป็นบ่มีสิให้ใครเจ้า ดูตั้งแต่ห้างขวมได้เลย ห้างมันบ่ดีปานใดดูขวม
อันนี้คือคอกผสมนะคะ อยู่กันเป็นคู่เลยค่ะ
มันขนมันข้างล่างไง
ถ้าเป็นตัวเถิกเสียนขนซี่ขึ้นบ่ค่ะพ่อ
แม่นซี่
ถ้าเป็นตัวเมียขนบ่ซี่แม่นบ่
กับบางครั้งมันก็ซี่ถามมันห่วงลูกมันก็ซี่อยู่ ปกติเรามันก็บ่ซี่ดอกถามมันห่วงลูกห่วงหยังมันสิบ่ซี่มันสิคือสิสู้คนนะ
อ๋อ
ถ้ามันก็บ่เป็นหยังดอกก็พอเพราะว่าเกี่ยเงี้ยมันจุมือนี่นั่นอยู่บักคือลูกได้อยู่ คือแต่ว่ามันบ่ได้คุกคีกับมันเท่าใดนะ เดี๋ยวเราก็ต่อไปคือไปเฮ็ดงานอย่างอื่น
กินอย่างอร่อยอร่อย อันนี้คำแก้วแน่นอนเลยแม่นบ่พ่อนี่
แม่น
นี่เหรอคือคำแก้ว ตัวนี้เหรอคำแก้วเฮ้อ ตัวนี้ตีที่ออกลูกหลายๆน่ะ
นี่ละ ตัวนี้ละ
อุ้ยนมแหม เป็นพวงเลย
ได้ลูก บ่เป็นหาหุ่นนี่บ่เพิ่นนี่
ร่วม ตั้งแต่คลอดมานี่ได้จักประมาณจักตัวนี่พ่อ
แม่นแม่น
ขอเฉพาะแม่คำแก้ว
ตอนแรกสิหก มีหกมีห้ามีแปดบัดนี้หลักแปดตลอดหลักแปดหลักเก้าตลอดเลยบัดนี้
อ๋อ6 5 8แล้วก็9แล้วก็9ติ ป๊าด9 2 18 18บวก 8
จะลูกคนเบิดแล้วนี่สายนี่แม่นลูกคนเบิด
18บวก8เป็น26 26บวก6เป็น32 32บวก5เป็น37แม่นี่ได้ลูก37ตัวแล้วติพ่อ
แม่นตัว เทิงเพิ่นมาเอาตัวแม่เพิ่นก็มาเอาไป พวกฟาร์มมาเอาไป แต่ตัวนี้พอได้จงไว้เป็นแม่พันธุ์ตัวนี้ลูกมันคือกันเหลือนี่ ก็ตัวเถิกกับปล่อยออกคือเก่านั่นละเอาไปคุ้นไว้ซะก่อนแล้วปล่อยตัวเถิกออกคือเก่า ถ้าตัวแม่เนี่ยเขียวนี่เราเขียวไว้เบิดให้มันละลายไว้เห็นนะ มันหน่อยหลายมันบ่ดีวันไหนมันทีละลายหมด ไปนั่นเนี่ย
พ่อแล้วสำหรับรายได้จากการเลี้ยงหมูนี่ได้ดีบ่จ้า
ก็ พอได้แน่อยู่ดอกนิดๆน้อยๆอยู่ก็คือขันยานมออกมาแล้วก็คือขายตัวละแต่ก่อนขายตัวละ500เพราะว่าฟาร์มพื้นทั่วไปมันก็ขายตัวละ6ได้ขึ้น6น้ำเพิ่นบัน600ก็ไปเรื่อยๆแล้วมันก็ออกหมุนเวียนกันไปตลอดเดือนตลอดนี้เฮานี่ล่ะออกเรื่อยๆอยู่
ก็คือว่าคลอดจากท้องปึ๊บขายตัวละ600แม่นบ่พ่อ
บ่คลอดแล้วที่เขาก็อยู่ยานมแล้ว
ยานมก่อนยานมนี่เลี้ยงเฮาเลี้ยงถาจักเดือน
เลี้ยงซะก่อนแล้วก็แม่ซะก่อน
จักเดือนค่ะพ่อ
เดือนหนึงก็คือเอาออกจากแม่มาเอามาแยกคอกกันไว้ต่างหากก็เริ่มเขาสิขายได้บัดนี้
อ๋อก็
มันก็เริ่มพอมากินอาหารเป็นแล้วเด้
ค่ะก็คือว่าหลังจากคลอดออกมานี่1เดือนหย่านม
แม่น
แล้วก็ขายนี่โตน้อยเนี่ยตัวละ600แม่นบ่ค่ะ
600 แล้วเดี๋ยวนี้600แล้ว
อ๋อ
ตัวละ600
อย่างคำแก้วเนี่ย ท้อง4เดือนคลอดออกมาได้เก้าตัวเก้าตัวขายตัวละ600
600
หกเก้า หก600คูณเก้าเข้าไปก็เป็นจำนวนเงินที่ ได้แม่นบ่ค่ะสำหรับแม่หนึ่งเนาะ
แม่นอยู่ดอก กับแม่นั่นแน่แม่นี่แน่จังซี่นะก็ไล่ๆกันไปจังซี่
อ๋อ เดือนหนึ่งนี่คลอดจักแม่ค่ะพ่อ
มันแล้วแต่จังหวะมันเด้
เดือนที่ผ่านมานี่คลอดจักแม่ค่ะ
คลอดบ่แม่นคลอดอยู่ 4แม่5แม่นี่ล่ะ
สี่แม่ห้าแม่ป๊าด แสดงว่าเดือนที่ผ่านมา
เพราะว่ามันทับพร้อมกันเด้มันทับพร้อมกันมันก็ไล่ๆกันออกมาเลย
อ๋อ ค่ะแสดงว่าเดือนที่ผ่านมานี่พ่อก็มีรายได้หลายตัวนี่
ก็นิดๆน้อยๆล่ะเพราะว่ามันก็เป็นหมูแม่ใหม่อยู่ก็มีบ่ได้หลายขั้นต่อไปเป็นแม่เก่ามันก็อาจสิหลายขึ้นแน่นอนล่ะบัดนี้
อืม ค่ะ ตัวแม่พันธุ์นี่ขายบ่คะพ่อ
ตัวแม่พันธุ์นี่ส่วนมากมันก็พอสิได้ขายก็เก็บไว้ก่อนถ้าเป็นเขาเจ้าซื้อขายกันตัวละ 3,000 นี่ล่ะก็เคยซื้อเขาเจ้าอยู่สักก่อนตัวละ 3,000 ที่ท้องแล้วนะที่ท้องแล้ว
อ๋อ ค่ะ
คันแม่นบ่ทันได้ท้องก็สิ 2,000 กว่าไปจังซี่ล่ะ
อืม แล้วต้นทุนล่ะค่ะพ่อ ในการเลี้ยงหมูป่า
ต้นทุนนี่
ต้องใช้ทุนหลายบ่
ก็ มีห้ำแหน่ก็ ให้ห้ำกันหมูหลายตัวเนาะอยู่นี่ก็สิให้คาบละถุงล่ะคาบละถุงปุ๋ยนั่นล่ะ คาบละถุงปุ๋ย
ค่าละถุง
แม่นมื้อละ 2ถุง
ก็ มื้อหนึ่งก็ใช้ห้ำสองถุงเนาะค่ะ
แม่น อันถุงใหญ่ๆแหน่ก็เหลือพุ่นละวะอันถุงหัวหันนี่เขาก็สิมื้อคาบละถุงพอดีหัวหัน ถุงใส่หัวหัน
แล้วห้ำนี่ แพงบ่ค่ะพ่อถุงหนึ่ง
ห้ำเนี่ย ปกติแล้วก็ขายถุงละ100นั่นล่ะถุงละ100เท่าไรโลก็สร้างคือจับมัดปากได้คือถุงละ100ไปเลยบ่ได้กำหนดเรื่องห้ำเพราะว่าเดี๋ยวนี้ห้ำมันหลายอยู่นี่อยู่บ้านเฮานี่ห้ำมันหลาย
อ๋อ
แล้วก็พวกงัวเพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นก็มาเอานำคือกัน
อ๋อ
ทีละ10ถุง 20ถุงเขาเจ้าก็มาเอาอยู่
ถ้าซื้อห้ำนี่ก็คือถุงละ100มื้อหนึ่งซื้อ 200แม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่น
แต่สำหรับพ่อนี่มีโรงสีเนาะ
แม่นมีโรงสีห้ำเลยบ่ได้ซื้อเดี๋ยวนี้ห้ำหลายโพด
ห้ำเลยบ่ได้ซื้อแม่นบ่ค่ะ อ๋อ นอกจากจะบ่ได้ซื้อแล้วห้ำยังได้ขายพร้อมแม่นบ่คะ
ได้ขายพร้อม แม่นขายพร้อมพอได้คาเฟ่ย้อนอยู่
อ๋อ แสดงว่าต้นทุนเนี่ยแทบจะบ่ได้จกเลยแม่นบ่คะพ่อ
ช่วงนี้แม่นละช่วงนี้ บ่ค่อยได้จกต้นทุน เป็นแต่เฮาไปทางอื่นไกลๆเฮาไปเห็นแม่พันธุ์ที่งามๆมีทองเฮามักนี่เฮาก็เอามาจังซี่นะเอามาผสมกันไว้ ของเก่าก็มีของใหม่ก็มีจังซี่
มีความสุขบ่คะพ่อ
มีความสุขหลายตัวอยู่กับสัตว์ที่เฮาเลี้ยงไว้นี่มีความสุขหลาย มันบ่จำเป็นคือบ่อยากเข้าในบ้านแล้วอยู่ที่สบาย
พ่อมีหยังสิฝากถึง พี่น้องผู้เพิ่นอยากเลี้ยงหมูป่าบ่จ้า
ก็มีก็อยากให้เลี้ยงละไม่สนใจก็อยากให้เลี้ยงเบิ่งมันก็ดีอยู่เด้เลี้ยงหมูก็ดีอยู่ เป็นคนเว้าบ่ค่อยเก่งนะคันนั้นก็สนใจก็มาเบิ่งคอกโลด
คอกตั้งอยู่ไสคะพ่อ
คอกก็สิกัดดังอยู่บ้านห้วยบงห้วยบงตำบลโนนเมี่ยงอำเภอโนนสังเฮานี่
อยู่ฟาร์มตลอดบ่ค่ะ
ก็บางครั้งก็อยู่บางครั้งก็บ่อยู่ไป บางเที่ยก็ไปหางัวบางเที่ยไปล่ามงัวไปง่ายงัวงัวกินน้ำบางเที่ยก็บ่ได้อยู่ บางเที่ยก็อยู่กันนี่วนไปวนมานี่ถึงหางัวแน่หาหมูแน่อยู่จังซี่ล่ะ ก็ไปกับบ้างซี่ล่ะมันห่างก็บ่ห่างโดน อันผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งได้เด้อเยี่ยมชมได้อยู่ฟาร์มบ้านห้วยบงนี่ล่ะของพ่อท่านี่ล่ะ อยู่บ้านห้วยบงตำบลโนนเมี่ยงอำเภอโนนสังเฮานี่ล่ะ ประมาณ
ชื่อฟาร์มว่าจั่งใดคะพ่อ
ชื่อฟาร์มก็ต่อต้นตาลฟาร์ม มันเป็นชื่อของลูกกับเจ้าพ่อเป็นผู้เลี้ยงนะอยู่ในเครือข่ายเดียวกันนั่นล่ะ เป็นหลายอย่างด้วยเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหยังหลายอย่างอยู่ของต่อต้นตาลเนี่ย
มาฟาร์มเดียวนี่ได้ครบทุกอย่างติพ่อ
แม่นมาฟาร์มเดียวก็ได้เรื่องหลายๆอย่างนะ เดี๋ยวหมูว่าอะไรอ่อนยังคือตัวนึง ยังลงเหลือตัวน้อย
เพิ่งหย่านมมื้อนี้แม่นบ่ค่ะ
แม่น
อุ๊ยเป็นตารักให้พ่อ
ว่าให้หัวหันตรงนี้หัวหันเติมเล็กน้อยมันต้องเหยียบ
อ๋อ ไซซ์นี้คือไซซ์600บาทแม่นบ่ค่ะตัวละ 600แม่นบ่ค่ะ
แม่น 600 บาท
อุ๊ยน่ารักมากเลย มีแต่ตัวเป็นตารักค่ะ